ประเด็นต่อมาสัญญาณที่ดีสอดรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับปรากฏว่าเมื่อวานช่วงเย็นๆนะครับทางคุณพรพิษเพชรเจริญนะครับเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ออกหนังสือเชิญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับชุดที่
ค่ะ ค่ะ
26 เข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับครั้งที่ 1 วันอังคารที่ 4 กรกฎาคมเวลา 9:30 น.นะครับที่ห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยจะมีระเบียบวาระการประชุม 2 เรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือว่าให้สสใหม่เนี่ยปฏิญาณตนนะน้องอุ้มแล้วก็อีกเรื่องที่2เนี่ย
ค่ะ
ให้สสเนี่ยทำการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับอันนี้เป็นหนังสือด่วนที่สุดเลยนะอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งนะครับหลังจาก ก้าวไกลกับเพื่อไทยตกลงกันได้เนี่ย ก็มีการปล่อยภาพมานะครับการประชุมระหว่างคุณอุ๊งอิ๊งกับคุณสิริกัญญานะครับแล้วก็สัญญาณต่อมาเนี่ยจะเป็นเรื่องการนัดประชุมด่วนและสสนะครับในการเลือกประธานสภานะครับสำหรับ